สวัสดีครับ กระผมนายวิกฤตดอนชาม่วงครับ รหัสนักศึกษา สองหนึ่งสาม สาขาวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้จะมาประมวลผลความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน อ่าสำหรับการประเมินเพื่อรับรองจากหน่วยงานภายนอกนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการประกันคุณภาพภายนอกนั่นเอง ซึ่งผู้รับผิดชอบของเราก็คือสมศซึ่งต้องอาศัยกระบวนการ อาศัยการตรวจสอบคุณภาพการศึกษา อาศัยการประเมินคุณภาพการศึกษา และก็การให้การรับรองนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาศึกษาข้อนี้อย่างละเอียดกันเลย ซึ่งมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับสมศนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ด้าน สิบห้า มาตรฐาน และก็ หกสิบห้า ตัวบ่งชี้ เดี๋ยวเรามาดู ห้า ด้านดีกว่าว่า ห้า ด้านนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งมาตรฐานแรกนะครับ ในด้านแรกเลยก็คือมาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียนอ่า ส่วนมาตรฐานที่สองครับด้านที่สอง มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา มาตรฐานด้านที่สามครับ มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มาตรฐานที่สี่ครับ มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา และมาตรฐานสุดท้ายครับ มาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริมนั่นเองครับสำหรับ สิบห้า มาตรฐานนะครับ ในด้านมาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียนนะครับ ประกอบไปด้วย หก มาตรฐานด้วยกัน โอ้โห ในมาตรฐานที่หนึ่งหลักๆที่เราควรรู้จักก็จะมีผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและก็มีสุนทรียภาพนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด หก ตัวบ่งชี้นะครับ ข้อที่สองก็จะมีผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็ค่านิยมที่พึงประสงค์ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวบ่งชี้นะครับ ตัวหลักๆที่เราควรรู้จักก็คือมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรนะครับส่วนมาตรฐานที่สามครับ ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ตัวบ่งชี้นะครับมีการรักการอ่านแสวงหาความรู้ทักษะการฟังพูดอ่านเขียนฟังอ่านฟังดูพูดเขียนนะครับอ่าแล้วก็มาตรฐานที่สี่ครับ มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบคิดสร้างสรรค์ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติสมเหตุสมผล มาตรฐานที่ห้าครับ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรมาตรฐานที่หก ผู้เรียนมีทักษะในการทำงานรักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริตนั่นเองครับ เรามาดูกันที่มาตรฐานที่สองเลยดีกว่า มาตรฐานที่สองนะครับ จะเริ่ม ในมาตรฐานด้านการจัดการศึกษานะครับ ด้านที่สองนะครับ ก็จะเริ่มที่มาตรฐานที่เจ็ดครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับครูเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลครับ แล้วก็เรื่องของผู้บริหาร ผู้บริหารจะต้องปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลครับ ทั้งนี้ก็ยังรวมทั้งหน่วยงานภายนอกด้วยก็จะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองชุมชนปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล และอีกตัวครับสถานศึกษามีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ต่อไปครับสถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพครับ แล้วก็สถานศึกษาต้องมีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กำหนดในกฎของกระทรวงนั่นเองสำหรับมาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับ ก็จะมีแค่ข้อเดียวเท่านั้นสำหรับการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ก็จะต้องเป็นสถานศึกษามีการสร้าง มีการส่งเสริม มีการสนับสนุน ให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นั่นเองครับ ต่อไปที่มาตรฐานต่อไปครับมาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ก็คือต้องมีการพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา และก็จุดเน้นที่กำหนดขึ้นครับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง ตัวบ่งชี้ก็มีการจัดโครงการต่างๆ แล้วก็มีการผลการดำเนินงานที่ส่งเสริมต่างๆ ที่บรรลุตามเป้าหมายครับ และมาตรฐานด้านสุดท้ายครับ คือมาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริมนั่นเองครับ ข้อ สิบห้า ของเรานะครับ มาตรฐานที่ สิบห้า ต้องมีการจัดกิจกรรมตามนโยบายจุดเน้นเพื่อแนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้นครับ ซึ่งมีอยู่ สอง ตัวบ่งชี้ก็คือ หนึ่ง ต้องมีการจัดโครงการ มีการจัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อตอบสนองนโยบายจุดเน้นตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา และก็ต้องมีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายนั่นเองครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับการประเมินเพื่อการรับรองจากหน่วยงานภายนอกของสมศก็จะประกอบไปด้วย ห้า ด้านอย่างที่พูดมาอ่ะทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง ต้องเป็นมาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียนครับ สอง มาตรฐานด้านการจัดการศึกษาครับ สาม มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ครับ สี่ มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา และ ห้า ครับ มาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริมนั่นเองครับ ทั้งหมดก็จะต้องมี ห้า ด้าน สิบห้า มาตรการ และ หกสิบห้า ตัวบ่งชี้นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ